เทไปเลย ว้าว เสร็จแล้วก็ขยำครับ สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือเป็ดเป็ด ทีวี ก็วันนี้ครับผมซื้ออันนี้มา นี่ เขาเรียกว่า Frozen Magic Squeze Cup คือไม่ใช่คำสร้อยนะครับ Squeeze Cup หมายถึงแบบ Squeeze ที่แปลว่าบีบ Cup ที่แปลว่าแก้วนะก็คือแก้วบีบได้ แต่ว่าแบบมันไม่ใช่บีบธรรมดาดิเขาบอกว่าถ้าเกิดเทน้ำลงไปครับ แล้วบีบอ่ะมันจะกลายเป็น Slurpee Slurpee ก็คือที่เคยเห็นขายตามเซเว่นอ่ะที่มันจะเป็นเกล็ดๆน้ำแข็งอ่ะไม่รู้เด็กเดี๋ยวนี้เคยกินกันไหมนะคือเดี๋ยวนี้มันหาซื้อยากไงไม่ค่อยมีขายอารมณ์ก็ feel น้ำปั่นนั่นแหละแต่ความพิเศษของ Slurpee มันก็คือมันจะแบบทำให้น้ำอ่ะมันเย็นโดยที่มันมีเครื่องปั่นอยู่ปั่นคนๆอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะแบบเย็นไปด้วยแล้วก็ขยับไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นเกล็ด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 แล้วก็กินกันคงจะอร่อยแหละซึ่งอันเนี้ย mechanic มันคล้ายๆกันครับก็คือเขาบอกว่าให้เอาอันเนี้ยครับไปแช่เย็นเดี๋ยวถอดออกมาดูก่อนนะข้างในเนี่ยข้างในมันเป็นงี้นี่ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบสารเก็บความเย็นนะครับก็คือถ้าเกิดเอาไปแช่เย็นเนี่ยความเย็นมันก็จะกักอยู่ในนี้เหมือนพวกถุงน้ำร้อนถุงแบบแก้ไข้อะไรพวกนี้ครับแล้วเขาก็เอาอันนี้ครับมาใส่อันนี้ปั๊บแล้วบอกว่าถ้าเกิดใส่น้ำเข้าไปอ่ะไอตัวเนี้ยมันจะทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งได้ แล้วระหว่างที่น้ำมันกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะเราก็บีบไปด้วย มันเหมือนกับเครื่อง Slurpee อ่ะที่แบบทำให้น้ำมันเย็นใช่ไหมเราก็มีเครื่องปั่นอยู่ข้างในอันเนี้ยมันก็คล้ายกันเราบีบ ไอ้นี้มันก็ทำความเย็นแล้วเราก็บีบไอการบีบอ่ะมันเหมือนกับว่าปั่นน้ำเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันก็จะยังเหลวอยู่มันก็จะไม่แข็งกลายเป็นน้ำแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำ Slurpee ได้ด้วยแก้วนี้แน่ตามหลักการของเขานะเดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามันทำได้จริงเปล่าก็เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยป่ะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องเอาไปแช่เย็นก่อนผมอ่านในคอมเมนต์นะผมอ่านคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยต้องแช่เย็นแบบเย็นจริงๆถึงจะได้ผลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแช่เย็นไปเลย24ชั่วโมง ก็เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นกัน ทุกคนนี่ผมเอาออกมาแล้วนะครับคือเท่าที่หาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับก็คือเขาบอกว่าแค่มันแข็งเนี่ยก็ได้แล้วเราก็จับดูว่ามันแข็งหรือยังอันนี้ผ่านไป12ชั่วโมงนะยังไม่ถึง24ชั่วโมงผมว่าน่าจะใช้ได้แล้วเพราะว่าแบบจับแล้วมันเป็นน้ำแข็งเลย ส่วนเครื่องดื่มที่เราจะมาลองเทเนี่ยก็จะมีนี่ ผมเอามา3อย่างนะมีโค้กอันนี้น่าจะ basic ส่วนนี้เป็นลิปตันผมอยากกินนะผมจะไม่ค่อยนิยมน้ำอัดลมเท่าไหร่อันนี้ไม่ใช่น้ำอัดลมนะเป็นน้ำหวานแหละ ชาหวาน ส่วนนี้เป็นนมก็มันจะมีร้านแบบขายนมปั่นอะไรอย่างงี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยอันนี้จะสู้นมปั่นได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวเริ่มจากโค้กก่อนเลยครับส่วนพวกนี้ไปแช่ตู้เย็นก่อนเอามาเดี๋ยวลองเลยกันครับนี่เปิดกระป๋องโค้ก แล้วก็เปิดฝานี้ เทไปเลย ว้าวมีความซ่าเสร็จแล้วก็ขยำครับ โอ้ จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยมันแข็งอยู่ มันเป็นน้ำแข็งอยู่ แต่ว่าเราต้องขยับเรื่อยๆเพื่อความเป็น slurpy นะครับ เฮ้ย ผมว่าได้แล้ว อ่ะลองกินลองกิน เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยดูดูดู มากินครับ เฮ้ย นี่มันใช่เลยแต่เป็น slurpy ที่แบบแข็งๆนิดนึงอ่ะ แต่มันมีความเป็นน้ำแข็งนิดนึงนะ มันไม่ได้แบบเป็นเกล็ดขนาดนั้นอ่ะหรือว่าจะเย็นไปเนี่ยดู ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ชอบกินมากนะครับแต่ว่าเห็นมันเจ๋งดี หลังจากกินแล้วอ่ะไม่ค่อยเหมือน Slurpee นะครับแต่ว่าเหมือนไอติมถังปั่นมากกว่าไอติมแท่งอ่ะที่มันอยู่ในถังแล้วปั่นๆปุ๊บปุ๊บมันก็ออกมาเป็นแบบอย่างเงี้ย ผมเดี๋ยวคราวหน้าใส่แล้วก็ขยำขยำแล้วก็เทใส่แก้วอื่นดีกว่า แก้วนี้จะได้ทำได้หลายรอบเนอะเพราะถ้าเกิดทำแก้วนี้กินแก้วนี้ด้วยโห มันก็แบบเปลืองไปนิดนึง เปลืองคือกว่าจะแช่ให้มันแข็งให้มันเย็นอย่างเงี้ยครับใช้เวลาเยอะนะใช้เวลาเยอะ ช้อนที่เขาให้มาผมว่าไม่ต้องก็ได้นะมันก็หาช้อนยาวๆที่บ้านมาใช้ดีกว่า <laughs> นี่กินหมดแล้ว ส่วนอันนี้มันก็เหลวแล้วด้วยเดี๋ยวก็ต้องไปล้างนะครับแล้วก็รอ12 ชั่วโมงได้ทำอันต่อไปแต่ผมว่าถือว่าดีถ้าเกิดเราจัดการดีๆนะเช่นแบบให้มันแข็งประมาณนึงอะประมาณแบบ Slurpee อะแล้วเราก็เทออกมาน่าจะได้กินอะไรที่เราอยากกินแหละเดี๋ยวผมลองเติมเพิ่มดีกว่า ลองดูซิแบบนี้มันจะยังได้อยู่ไหม เหมือนจะไม่ได้แล้วครับ ทำได้รอบเดียวโอเคเอาไปล้างแล้วก็ไปแช่อีกรอบหนึ่งไป อ่ะมาครับรอบสองนี่อันนี้เป็นชานะชามะนาวโอเคจัดไป อันนี้ความแตกต่างคือมันไม่ใช่โซดานะมันไม่ใช่น้ำอัดลมอ่ะ คือ เทไปเลย ว้าวพอแล้ว แล้วก็สควีซครับบีบเดี๋ยวน้ำเยอะไปนิดนึงผมดูดออก โอ้ ไหวไหม เฮ้ยเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว โอเคนะโอเคนะ นี่ผมเอาช้อนคนด้วยนี่มันจะได้แบบกระจายความเย็นไปได้ทั่ว ว้าวน่ากินนะเนี่ย ผมว่าเอาประมาณนี้ประมาณนี้ผมอยากกินประมาณนี้ก็ เทเลยเท เอาจริงมันไม่เยอะนะ ได้แบบนี้โอเคอยู่นะนี่นี่นี่ ลองกินสิลองกิน เฮ้ยนี่แหละ slurpy นี่ผมว่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้เลยอ่ะ แต่ว่าอันนี้มันยังเย็นๆอยู่นิดนึงนะเดี๋ยวผมมีอันนี้อันหนึ่งอันนี้คือน้ำผึ้งมะนาวโซดา ก็คือมันจะเป็นน้ำอัดลมนะแต่ว่าอันนี้มันไม่รู้ยังได้อยู่ไหมนะ ลองบีบไป อันนี้เอามาเผื่อว่าถ้าเกิดน้ำธรรมดามันเป็นแบบ slurpy ไม่ได้ครับก็จะใช้น้ำอัดลมแต่ดูทรงแล้วเนี่ยโหแบบธรรมดาก็ได้แบบน้ำอัดลมก็ได้ เฮ้ยบีบยังพอได้อยู่ เป็นน้ำแข็งเหมือนกัน ว้าว มาเทเทไปเลย โห เฮ้ย ดู ออกมาได้งี้เลย โอ้เยี่ยมครับทำได้2รอบอะแต่รอบ2อะดูแบบเป็นเกล็ดๆกว่าด้วยนะรอบแรกจะดูเป็นน้ำแข็งไปนิดนึง นี่ครับผมว่าอร่อยเลยโอเคผมก็เลือกได้เลยนะจะเป็นแบบชาแบบไม่อัดลมก็ได้หรือจะเป็นอย่างอัดลมก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโค้กเป็นสไปซ์เป็นอะไรเนอะเป็นแบบรสชาติที่ทุกคนชอบได้เลย ก็พวกชามะนาวอย่างเงี้ยจบไปแล้วนะครับต่อมาคือนมผมอยากรู้ว่านมเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าโหถ้านมทำได้นี่ก็เฟี้ยวฟ้าวนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ไปล้างแล้วก็ไปแช่เย็นต่อไป โอเคมารอบนี้ผมทิ้งไว้แค่6ชั่วโมงมันก็แบบแข็งๆอ่ะแต่ว่าบางส่วนก็ยังเหลวๆอยู่แต่ผมว่าโอเคแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่6ชั่วโมงที่แบบจากอุณหภูมิปกตินะครับมันคือ6ชั่วโมงจากที่มันเย็นๆอยู่ผมก็รีบล้างแบบให้มันเย็นๆอยู่แล้วก็รีบไปแช่ก็น่าจะโอเคนะเนี่ยมีความแข็งๆหยุ่นๆมาเทเลยเทเลย ไปแล้ว โอ้โหเยอะไปนิดนึงเดี๋ยวดูดขึ้นก่อน บีบครับบีบ โหมันจะรอดไหมเนี่ยดูไม่มีวี่แววมีบางส่วนมีบางส่วนอ๋อ ขอบๆนะครับขอบๆโหมันจะได้ โหแต่นม ไม่รู้มันติดยากกว่าหรือเปล่านะ เฮ้ยได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ นี่ว้าวเฮ้ยเนี่ยทุกคนดูดิโว้ได้แล้วขออีกนิดขออีกนิดเฮ้ยเป็นเกล็ดเลย โอ้ my god อ่ะบีบไปคนไป มาเทดีกว่าเทใส่แก้วนะครับ วู้ ว้าว นี่ดูดิ เฮ้ย ทุก คนดูโอ้น่ากินอ่ะกินเลยนะกินเลยนะ เฟี้ยวฟ้าว ดูดิ แบบเป็นเกล็ดหิมะ เฮ้ย เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเดี๋ยวเรามาต่อที่นี้อ่ะอันนี้สุดท้ายแล้วอันนี้คือนมเปรี้ยวโซดานะครับคาปิเตโชก็จัดไป ไม่รู้ยังได้อยู่ปะนะ โอเค ระวังบีบแล้วก็ กินนมไปด้วย มา สู้ๆเกาปิดคือรอบนี้มันแก้วมันไม่ได้แข็งมากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็แบบอาจจะไม่ได้ อ่ะโอเคทุกคนผมว่ามันไม่ได้แล้วนะก็ ถ้าเกิดแช่ไม่เย็นมากก็จะได้รอบเดียวครับแต่ถ้าเกิดแช่แล้วแบบมันแข็งเลยอ่ะมันเย็นเลยอะครับผมอาจจะได้สัก2รอบอ่ะก็ไม่เป็นไรผมคิดว่ามันทำได้แหละแล้วก็น่าจะอร่อยด้วยนะครับอ่ะส่วนอันที่เป็นนมเนี่ยผมว่าโอเคเลย work เลยก็เราทำมา3อย่างครับก็คือมีโค้กมีชามะนาวแล้วก็น้ำผึ้งมะนาวโซดาตามด้วยนมแล้วก็นมเปรี้ยวโซดาผมว่ามันดีทั้งหมดเลยนะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยชอบแบบรสอะไรเนี้ยก็ซื้อมาใส่ได้ส่วนถ้วยเนี้ยข้อเสียคืออะไรรู้ป่ะแช่นานได้แค่ถ้วยเดียวแล้วถ้วยเดียวเนี่ยมันได้ประมาณแบบครึ่งแก้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือได้ปริมาณน้อยแล้วก็ใช้เวลาทำนานเหมาะกับแบบทำจำนวนน้อยๆนะถ้าเกิดใครสนใจนี่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะสามารถไปซื้อได้แล้วก็ถ้าใครมีไอเดียแบบทำกับเครื่องดื่มอื่นๆที่แบบอยากได้ความเป็นวุ้นหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็เป็นไปได้เพียงแต่ว่ามันจะได้ไม่เยอะนะ รอประมาณ6ชั่วโมงได้แก้วหนึ่งแก้วนี้ด้วยนะก็สนุกสนุกดีครับประมาณนี้คลิปนี้แค่นี้ squeeze squeeze บีบบีบเย็นๆนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วถ้าเกิดใครซื้อก็ไปดูลิงก์ด้านล่างแล้วก็สุดท้ายนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มี Facebook Instagram TikTok มีแค่นี้นะแล้วก็ไปตามได้ไปกดติดตามกันแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย